กูหาคน
บ่หักบ่หัก
ไม่หัก
ห่วยเดี๋ยวฝ่ามาเลยกูไปก่อน เออไปเลยกบเอียบเอ้ย
กบอวบทั้งนั้นนะครับ
โอ้ยอวบๆมีแต่ขาวๆทั้งนั้นเลย
ไหนน้องกบโชว์ดิกบโชว์โชว์จับ
อันนี้ยังไม่โตไม่ต้องเอา
อืม
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
วันนี้จะพามาหา
ชื่อน้องกบค่ะ วันนี้ก็มาพาชวนหน่อไม้มานะคะ
<laughs>
วันนี้จะพาไปหาหน่อไม้กันนะคะ
อ๋อน้องกบโอ้ข้าวโพดใหญ่เลยตัวน้องกบ
วันนี้จะพาไปหาหน่อไม้กันนะ
ข้าวโพดใหญ่
มาดูดูข้าวโพดก่อน
คะ
ครับพาดูข้าวโพดก่อน
ไปเป็น สัมผัสกบก่อน
แล้ว
ใส่ปุ๋ยแล้วบ่น้องกบ
ใช่ค่ะ ใส่เมื่อวานแล้วหนูก็รดต้นไม้
โอ้ นี่มาวัน
แล้วก็พาไปเล่นปุ๋ย
คนที่ไงไว้แต่ละ ข้าวเดียวอาทิตย์แล้วมาอาทิตย์นี้มาไงเหรอ
เล่นคนเมื่อวานค่ะ
ไหนไหนกบ
มีอะไรบ้าง
ตรงนั้นค่ะ
คุณกบแนะนำหน่อย
ไหน อันนี้อะไร
อันนี้คือถั่ว ผักกาด คือที่ มาละค่ะ
มาละมาละ น้องกบ
ตรงนั้นก็มีหน่อไม้ต่อค่ะ
ไหนไหนมีหน่อไหม
ตรงนู้น
ไหนมาดู
หามันก็
นี่บ่เหรอ
กบเอฟมันอยู่ไสแล้วนะ
มีบ่กบ
เจอแล้วเจอแล้วกบเจอแล้วนอนนางดินมันยางดีกบเอ้ย
มีบ่นกบหน่อไม้อ๋อ หาหน่อไม้ไปแกงครับสดๆมื้อนี้อากาศ
อากาศร้อนๆแกงหน่อไม้แซ่บๆกินนี่
ร้อนๆพอดี
โอ้ยพุ่นน่ะโอ้ย จึบ จึบ จึบ
เขาว่าเสียง
อึบนี่แน่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เห็นบอแล้วหน่อไม้ขาวจั่วเลยหน่อไม้นางดินยางดี
แต่ดู เออ ทำไมมัน
มาหากออื่นมาหากออื่น
อ๋อ ไปนั่นไหมไปนู่นไหม
หากอนี่
ไปนี่กว่า
ไอ้ก็ได้บ้าง นี่บ่ น่าจะมีนะ
เจอแล้วเจอของจริงแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ นี่เห็นบอ ไม่ หนอไผ่แว่อยู่นี่เหรอ
ใช่แล้ว เอ้ยก็ตกแล้ว
หืม มันบ่มีหยังถมมันบ่ขาว นี่ แล้วพอแล้วมาเด้อไปเลยกบเอียบเอ้ย
กบอวบทั้งนั้นนะครับ
โอ้ยอวบๆมีแต่ขาวๆทั้งนั้นเลย
ไหนน้องกบโชว์ดิกบโชว์โชว์จับ
อันนี้ยังไม่โตไม่ต้องเอา
อืมหน่อใหญ่มากน้องกบเท่าหน้าน้องกบเลย หน่อไม้เขาก็พ่อด้วยครับเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยครับ
ไม่ไหว
มะระก็เก็บมาสดๆเลยนะครับเนี่ย ทั้งหน่อไม้ทั้งมะระ เดี๋ยวเอาไป แกงกันครับผม